น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับเมนูมื้อนี้สิเฮ็ดอ่อมกบนาค่ะพี่น้องจ๋าเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะกบล้างน้ำความสะอาดซับไว้เรียบร้อยค่ะใบแมงลักผักใส่บ้านค่ะพี่น้องจ๋าต้นหอมแล้วก็บวบหอมเครื่องไออ่อมของเฮาก็สิมีตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงพริกตำหยาบไว้ค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้เนาะค่ะเนาะอ่อมกบนาจ้าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้าเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะ อันดับแรกเนาะค่ะเนาะกะสิตั้งหม้อค่ะหยอดน้ำนิดนึงค่ะพี่น้องจ้าพอเฮาหยอดน้ำลงไปกะนำเครื่องแกงอ่อมของเฮาที่เฮาตำไว้ค่ะตะไคร้ทุบหนึ่งหัวใบมะกรูดไอ้ไอ้ตะไคร้หอมแดงพริกตำเนาะค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็กบที่เฮาสับไว้เฮาเอาลงไปคั่วค่ะพี่น้องจ้าต้องคั่วกบให้สุกก่อนเด้อค่ะเด้อมันจังสิบ่คาวค่ะคั่วใส่ คั่วใส่แกงอ่อมเฮาแบบนี้เนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะเครื่องของมันนะคะคั่วเข้าไปจนไอ้กบสุกดีจังสิเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่คั่วมันสิคาวค่ะพี่น้องจ๋าเฮาสังเกตได้จั่งใดว่ากบของเฮาสุกถ้ามันสุกมันสิแยกตัวออกจากกันค่ะพี่น้องจ๋าบ่จับกันเป็นก้อนเป็นชิ้นไผชิ้นมันนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับเมนูนี้เป็นเมนูอาหารอีสานบ้านๆเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็กำลังมีกบค่ะพี่น้องจ๋าบ่ว่าสิเป็นไส้เบ็ดหรือว่าไต่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพอคั่วกบสุกดีแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะนี่เห็นไหมคะแยกตัวเป็นชิ้นไผชิ้นมันแบบนี้ เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิใส่น้ำค่ะพี่น้องจ๋าใส่ลงไปเลยค่ะจนท่วมกบของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ตามด้วยบวบหอมค่ะ อืมคนจักน้อยค่ะพี่น้องจ๋า กบสุกดีแล้วเด้อจ้าเด้อกะสิบ่มีกลิ่นคาวกะสิหอมเครื่องค่ะพี่น้อง ใส่บวบหอมลงไปนะคะ บวบหอมนี่ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้าเด้อพอดีแม่น้องวุ้นมีติดตู้เย็นก็เลยหั่นใส่ มันก็สิเพิ่มความหวานให้แกงอ่อมของเราเด้อค่ะเด้อเพราะว่าบวบหอมมันสิมีความหวานค่ะ นี่ค่ะ ใส่บวบหอมลงไปนะคะ แล้วก็คนจักหน่อยพี่น้องจ้าให้บวบหอมทั่วถึงเนาะค่ะเนาะให้น้ำท่วมให้อันนั้นแล้วเราก็สิ พักไว้ให้บวบสุกดีจั่งสิมาทำการปรุงค่ะ อาหารอีสานเราเฮ็ดง่ายๆจ้ะว่าแต่เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็อร่อยด้วยเนาะค่ะเนาะพี่ไอ ขั้นตอนก็สิหลายแหน่แต่ว่าแซ่บจ้ะนี่ค่ะ มาเบิ่งกันเลยจ้าหม้ออ่อมกบของเรานี่ค่ะหอมเลยค่ะ ขนาดทันได้ปรุงหอมเครื่องมันค่ะพี่น้องจ้าบวบก็สุกดีเป็นได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะต่อไปแม่น้องวุ้นก็สิทำการปรุงกันเลยเด้อจ้า ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยค่ะ เพิ่มความหอมแล้วก็ความเหนียวของอ่อมของเราเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ รสดีค่ะ รสดีแล้วก็ผงชูรสค่ะ ปรุงบ่หลายค่ะพี่น้องจ๊ะปรุงใส่เครื่องบ่หลาย สามสี่อย่างเนาะค่ะเนาะ ข้าวคั่วผงชูรสรสดีแล้วก็น้ำปลาร้าค่ะคำว่าอ่อมหรือว่าแกงอ่อมต้องมีน้ำปลาร้าเด้อจ้าเด้อขาดบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋าใส่ลงไปประมาณสองทัพพีจ้ะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ซิมเบิ่งรสชาติจ้าแซ่บนัวตามปากเฮาต้องการแล้วก็เฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยจ้า ชิมเลยค่ะ มาค่ะพี่น้องจ้าอ่อมกบของเฮาก็แซ่บแล้วขั้นตอนต่อไปแม่น้องวุ้นก็จะใส่นี่ค่ะผักไส้บ้านค่ะพี่น้องจ้าผักไส้น้อยเฮานี่เนาะค่ะเนาะต้องใส่หม้อเดือดๆแบบนี้เฮาจังใส่ลงไปเด้อค่ะ มันจังสิเฮ็ดให้อ่อมของเฮาบ่ขมค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าผักไส้หรือว่ายอดมะระนี่สิมีความขมจ้าใส่ลงไปแล้วเฮาก็คนให้ยุบค่ะ เห็นบ่ค่ะใส่หลายๆก็ยุบลงก็บ่ก็บ่ยั่งคือเก่าพี่น้องยุบลงเหลือน้อยๆพอผักใส่ยุบลงแล้วก็ใส่ต้นหอมของเฮาเลยจ้านี่ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักหลายๆแซ่บตัวจ้าพี่น้องจ้าแกงอ่อมหรือว่าอ่อมเนาะค่ะเนาะ นี่ใส่ต้นหอมลงไปแบบนี้แล้วเฮาก็คนคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าคนให้ไอ้ต้นหอมของเฮายุบลงค่ะ อู้หอมหอมหลายค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเลยจ้าพี่น้องเราก็จะใส่ใบแมงลักค่ะก็เป็นอันเสร็จเนาะค่ะเนาะใส่ใบแมงลักของเฮาลงไปเลยจ้าคนต้นหอมยุบแล้วก็ตามด้วยใบแมงลักของเรานะคะ เด็ดล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยถ้าเม็ดผักอีตูบ้านเฮาหรือว่าผักอีตูแคะๆหอมดีขนาดค่ะพี่น้องจ้านี่เด็ดใบเด็ดยอดมันลงไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใบแมงลักแล้วก็คนเหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋าคนให้ใบแมงลักของเฮายุบลงค่ะพี่น้องนี่ โอ้ยอยากให้พี่น้องได้กินค่ะพี่น้องจ๋าหอมหอม เห็นบ่จ้าผักหลายๆก็ยุบลงคือเก่าก็พอดีกับกบพอดีสัดส่วนทุกอย่างเครื่องปรุงทุกอย่างก็พอดีแล้วเนาะค่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับเมนูแกงอ่อมกบหรือว่าอ่อมกบนาแบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ไปค่ะพี่น้องจ้าบัดนี้เฮากลับไปเตรียมถาดของเฮามาตักอ่อมกบของเฮาขึ้นเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าหอมๆเดือดพุดๆเลยค่ะพี่น้องจ้า เมนูนี้เนาะค่ะเนาะแซ่บหลายข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ มาค่ะ เตรียมถาดของเฮามาแล้วกะเทเลยค่ะพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นก็จะยกหม้อเทเลยนะคะนี่ แกงอ่อมกบหรือว่าอ่อมกบนาแบบบ้านๆเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้องจ้าหอมบ่ค่ะอายห่วยๆเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็คือเก่าจ้า แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้คือเก่าพี่น้องจ้ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอโตลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ไลหน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ